โอเค เดี๋ยวรอคนเข้ามาแป๊บหนึ่งนะ โอเคสวัสดีครับ ทักเข้ามาหน่อยครับ ว่าได้ยินเสียงผมไหม ทักเข้ามาหน่อย ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยครับว่าได้ยินเสียงผมไหมเพราะว่า เมื่อวันพุธที่ผ่านมาคือมันมีปัญหา พอดีผมไปคุยสดกับพี่ฟิลของคอเป็นหนังก็เลย มีปัญหาเรื่องเสียงนิดหน่อย โอเคก็ตอนนี้ก็มีคนเข้ามาดูแล้วนะก็ พูดเลยก็แล้วกันว่าตอนนี้ผมเพิ่ง วันพฤหัสที่ผ่านมาผมเพิ่งไปดู ดีครับสวัสดีครับได้ยินเสียงครับโอเคครับขอบคุณครับ วันพฤหัสที่ผ่านมาผมไปดู Jujutsu Kaisen ภาคศูนย์หรือชื่อภาษาไทยก็คือมหาเวทย์ผนึกมาร โอเคก็สำหรับบ้านเราตอนนี้คือโปรแกรม เห็นเขาออกมาฉายแล้วเราก็ถอดออกไปก็ไม่รู้ทำไม เห็น ผมไปถามพี่คนนึงมาเขาก็บอกว่าแบบ เห็นตอนแรกจะฉายประมาณ23หรือ22หรือ23มิถุนายนเนี่ยแหละ ก็ส่วนตัวผมไปดูมาแล้ว ถือว่าอึ้งเหมือนกันนะอึ้งที่อึ้งไม่ใช่อะไรอึ้งที่รู้สึกแบบได้ยินชัด กว่าตอนไปไลฟ์ หนังใหม่ของพี่เต๋อนวพล อ๋ออันนั้นผมไม่ได้ไปครับอันนั้นผมไปแกะตัวอย่าง Miss Marvel กับคุณฟิล สำหรับผมเรื่องนี้ ผิดคาดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าแบบไม่ได้คิดอันนี้ผิดคาดไม่ใช่เกี่ยวกับตัวหนังนะเกี่ยวกับ คนที่เข้าไปดูอ่ะ ถือว่าเยอะมากอ่ะอึ้งอยู่เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยฝรั่งอิงแบบอนิเมะแล้วแบบปกติคือ ถ้า หลายคนรู้จักแบบฝรั่งเนี่ยฝรั่งเป็นคนที่หลายฝรั่งหลายคนน่ะเป็นคนที่เขาจะไม่ชอบดู พวกซับไตเติลเนี่ยเขาจะชอบดูแต่แบบ ภาคแบบทางเสียงภาค อังกฤษอะไรประมาณนั้นน่ะ สำหรับผม แล้วเรื่องเนี้ยใครเป็นคนเอาเข้าของที่นี่ ทางค่ายโซนี่เป็นคนเอาเข้า เพราะฉะนั้นมันก็เลยได้ดูทั้งประเทศที่นี่แล้วก็ที่ อเมริกาครับ โอเค มาพูดถึงตัวหนังกันเลยดีกว่าสำหรับผมตัวหนังเรื่องนี้ ถามว่ามันเป็น The Movie ที่มันแบบยกระดับขึ้นมาแบบโอ้โหแบบขั้นเทพระดับนั้นไหมไม่ได้ถึงขนาดนั้นครับ ไม่ได้ถึงขนาดแบบ ไม่ได้ถึงขนาดภาพสวยแบบยายบะ หรือว่า Demon Slayer สำหรับคนที่ไม่รู้นะ ถ้าสมมติไม่ไปเปรียบเทียบกับ Demon Slayer หรือว่ายายบะเนี่ย สำหรับผมผมมองว่านี่เป็นหนังที่ดูแล้วบันเทิงมากๆเรื่องหนึ่งเลย คือ มันจะมีข้อตินิดนึงก็แค่แบบ ถ้าใครเคยอ่านมังงะเล่มศูนย์มาของมหาเวทผนึกมารมาเนี่ย คุณจะรู้ได้เลยว่าแบบมันจบในเล่มเดียว แล้วเรื่องหนังเรื่องนี้มันก็จบในเล่มเดียวไม่ได้มีแบบ ต่ออะไรไปมากมายนะ โอเค ก็สำหรับผม อย่างที่ผมบอกเลยหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่บันเทิงนะ แต่แค่ข้อเสียเล็กๆนิดนึงก็คือ บางจุดอ่ะมันตัด แล้วแบบตัดแบบเฟดดำเฟดดำจนแบบเยอะมากอ่ะ เฟดดำจนแบบ คือ ช่วงแรกๆอ่ะมันรู้สึกแบบแปลกๆนิดนึงเพราะมันตัดแบบเฟดดำค่อนข้างเยอะไง เฟดดำก็คือแบบผมตัดแบบ ภาพแล้วแบบ คือแบบฉากนี้ขึ้นอยู่ดี ดำเลย มหาเวทผนึกมารกับฉบับแอนิเมะกับฉบับมังงะ ชอบอันไหนมากกว่ากันหรอครับ เห็นพี่ฟิวแกไม่ชอบฉบับมังงะ มังงะผมเฉยๆ ผมเฉยๆนะ ยังไม่ได้ แต่สำหรับ ผมที่เคยดูมาทั้งแบบแอนิเมะแบบทั้งซีซั่นหนึ่งแล้วอ่ะ สำหรับผม ก็โอเคนะ ไม่ได้ก็ สำหรับแอนิเมะมันผมไม่รู้ใครคิดเหมือนผมนะสำหรับผมมันรู้สึกแบบเบื่อเบื่อในช่วงแรกๆอ่ะ ไม่ใช่ช่วงแรกๆประมาณแบบช่วงประมาณตอน 8 ถึง 10มั้งมันรู้สึกเบื่อๆนิดนึงแล้วค่อยๆกลับมาสนุกใหม่ตอนที่แบบ เหมือนกับโรงเรียนแบบสองที่เกียวโตกับโตเกียวอ่ะมาสู้กันอันนี้ผมก็มาแบบแข่งขันกันอ่ะ ผมก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ผมมองว่าตรงนั้นอ่ะคือส่วนที่สนุก แล้วมาเรื่องนี้กันบ้างเรื่องนี้สำหรับผม สำหรับใครที่ไม่เคยดูหรือว่าไม่รู้จักเลยก็ หนังมีการอธิบายค่อนข้างดีครับ แล้วแบบขอชมก็คือเรื่องนึงก็คือ เมะเรื่องไหนอ่ะแบบเมะเดอะมูฟวี่เรื่องไหนอ่ะข้อจุดเด่นก็คือ เพลงประกอบเนี่ยแหละแล้วเรื่องเนี้ยมันเปิดเพลงแล้วแบบโอ้โหก็ถือว่า รู้สึกว่าคุ้มค่าไปดูในโรงนะไม่ได้รู้สึกแบบ เฮ้ย นี่เป็นหนังแบบ ดูทางสตรีมมิ่งเลย แล้ว มันจะมีคำถามเกิดอยู่อย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าทำไมไม่เอาเข้าไทยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องนี้มันมีความรุนแรงมากกว่าด้วยครับเพราะว่าแบบ เราจะเห็นแบบเลือดอาบเลยว่ะแบบมันจะเห็นฉากที่แบบ เลือดแบบกองเลือดเต็มที่แล้วแบบคนโดนฉีกหน้าขาดอ่ะแต่ไม่ได้เห็นแบบจะๆแต่เห็นแบบ พอ อธิบายยากอ่ะแต่ถือว่าแบบค่อนข้าง สมมุติเด็กเข้าไปดูอ่ะแบบมันไม่ได้ ถามว่าเรื่องไหนรุนแรงกว่าระหว่าง Mugen Train ศึกรถไฟนิรันดร์กับเรื่องนี้เรื่องนี้ผมมองว่ารุนแรงกว่านะเพราะฉะนั้น สมมุติให้เรทเข้าไปดูอ่ะแบบ10แบบทั่วไปของเมืองไทยเนี่ยเรื่องนี้เรททั่วไปผมว่าไม่น่าจะได้อย่างน้อยต้องแบบ13หรือ15ครับ เพราะว่าแบบบางฉากมันต้องใช้คำแนะนำได้เยอะเลยอ่ะ โอเคก็ลองถามเข้ามาก็ได้ครับว่าคิดยังไงว่าหรือว่า อยากดูไหมหรือว่าลองคอมเมนต์อะไรก็มาก็ได้ครับ โอเคส่วนข้อเสียอีกอย่างสำหรับผมก็คือตัวร้ายมันดูแบบ มันเหมือนใส่เข้ามาแล้วแบบมันยังไม่ได้ดูแบบร้ายกาจแบบเท่าที่ควรน่ะ สำหรับผมนะ แล้วแบบตัวละครอื่นๆแบบแพนด้ามากิแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลืมชื่อแล้ว หมัดเทพเจ้าดาวเหนือเดี๋ยว ขอคิดแป๊บ โหจำไม่ได้ละ หมัดเทพเจ้าดาวเหนือ คือ นึกไม่ออก นึกไม่ออกเหมือนกันครับเพราะว่าผมบางเรื่องผมดูแล้วลืมด้วยไงเพราะว่าแบบอนิเมะมันเยอะ แบบดราก้อนบอลเนี่ยยกตัวอย่างดราก้อนบอลแบบผมอะผมดูภาค C ภาคGT แล้วก็มันมีซูเปอร์นี่แหละที่ผมไม่ได้ดู แต่แบบเรื่องนี้แล้วแบบ ยกตัวอย่างก็ ผมนึกไม่ออกอะแต่ถามว่าความรุนแรงมันขนาดไหนมันเห็นแบบ ฉากแบบ สมมุติฉากฟันหัวแบบจ่าๆแบบเลือดสาดกระจายแบบ นั้นไหมมันไม่ถึงขนาดนั้นครับมันถึงขนาดแบบประมาณแบบฟันอยู่ดีๆแล้วแบบตัดฉากมาอีกทีแล้วแบบหัวขาดแล้วอะไรประมาณนั้นไม่ได้แบบ โชว์แบบอารมณ์แบบ Fatality ใน Mortal Kombat อ่ะไม่ได้ถึงขนาดนั้น แล้ว 3-4 ตัวละครหลักเนี่ยที่ผมเอาภาพขึ้นอยู่เนี่ยสำหรับผมก็มันก็ ทุกตัวเด่นใน ตัวของตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามีบทที่ เด่นขึ้นมาก็ทุกคนเลยอ่ะแบบ ถึงคนจะไม่เคยดู เมะ ฉบับซีรีส์เรื่องนี้มาผมว่าก็ดูรู้เรื่องแล้วแบบอินตามได้นะ แล้วก็มาที่ part ของ พระเอกกันบ้างพระเอกคนนี้ก็ คือ ตอนแรกๆอ่ะมันจะมีบางฉากอ่ะ ตัวของริกะ ต้องยอมรับเลยว่าแบบผมไม่ได้ดูตัวอย่างมาเลยนะเรื่องนี้คือเข้าไปดูแล้วแบบ เข้าไปดูเลยอ่ะไม่ได้คือเพราะว่าเคยอ่านไม่ใช่เคยอ่านมังงะเล่มศูนย์มาด้วยเพราะฉะนั้น ก็เลย ก็ถือว่าแบบไม่ได้คิดว่าแบบคือตอนแรกอ่ะผมเข้าไปดูแล้วแบบเฮ้ยทำไมแบบเสียงมันแบบเจ็บหูนิดนึงยังแบบเสียงแบบตะโกนของริกะแต่แบบพอชินไปแล้วมันก็โอเคก็ถือว่าเข้าใจว่าแบบเขาเลือกมาแนวนี้ ก็โอ้โหถือว่าผมไม่ได้มีอะไรจะพูดเยอะด้วยมั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหนังเรื่องนี้มี end credit ด้วยก็ ถือว่าเป็น end credit ที่ ถือว่ารอนานอยู่นะเพราะว่าคือคนเดินออกจากโรงไปเยอะมากแล้วก็เดินกลับเข้ามาก็งงๆอยู่ ลองเม้นเข้ามาก็ได้ครับ โอเค มาพูดถึงเรื่องภาพกันบ้างเพิ่งนึกได้ภาพเนี่ย สำหรับผม มันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ มาตรฐานนะเพราะว่า มันเป็นอนิเมะที่ไม่ได้ ถ้าวัดกับยายบะคังรู้สึกจะเป็น รู้สึกยูนิเพล็กหรือแอนิเพล็กนี่แหละ ลืมชื่อละ ลืมชื่อค่ายของยายบะ ลองเสริมเข้ามาก็ได้ครับถ้าใครนึกออกผมก็ลืมๆแล้วล่ะ แต่สำหรับผมผมมองว่านี่คือ ภาพอะตัวงานภาพอะคือสวยแต่แบบ มันไม่ได้ถือว่าถึงกับยกระดับอะไรขนาดนั้นนะแต่แค่มันรู้สึกว่าแบบ มันหนังเรื่องเนี้ยมันดูบันเทิงดูบันเทิงแล้วก็สนุกแล้วก็ดราม่าก็โอเคใช้ได้ ถือว่ามันก็ ถ้าวัดกับไอตัวภาคMy Hero ภาค นึกไม่ออกภาคที่ไปอยู่บนเกาะอะไรสักอย่างเลยแหละลืมชื่อแล้วรู้สึกจะเป็นมันจะมี World Hero ที่ผมยังไม่ได้ดู แล้วก็มีภาคไอ้ ที่มันสู้กับตัวร้ายที่ ลืมละ ภาค My Hero ฉบับปีแบบ2020ผมมองว่าเรื่องนี้สนุกกว่านะชอบกว่านะ รู้สึกว่ามันดูบันเทิงกว่าแล้วแบบ อาจจะเป็นเพราะ My Hero ผมดูแล้วแบบ ตัวซีรีส์แล้วแบบคือดูเฉยๆด้วยมั้ง เพราะว่ามันไม่ได้ผมดูแล้วแบบ คือบางคนคือตอนนี้รู้สึกมันจะไปซีซั่น5ซีซั่น6แล้วมั้งแล้วผมก็ค้างไว้อยู่ซีซั่น3อ่ะคือจบที่ซีซั่น3แล้วว่าไม่รู้จะ คือแล้วก็ค้างไว้ตรงนั้นเลยไม่เหมือนเรื่องนี้เรื่องนี้คือ ถือว่า เหนือความก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะเพราะผมก็คาดหวังเข้าไปพอสมควรแล้วก็ได้ตามที่คาดหวังถึงมันจะไม่ได้แบบ perfect หรือว่ายกระดับแบบ ถึงขั้นแบบโอ้โหแบบภาพสวยแบบว้าวอะไรประมาณนั้นน่ะแต่มันเป็นอนิเมะที่แบบจบในตัวแล้วแบบเราไม่ได้รู้สึกค้างคาอะไร แบบไอตอน ยายบะที่จบแบบ เรนโงคุ โดนแทงแล้วก็ตายไม่ได้แล้วแบบไม่ได้ทิ้งค้างไว้แบบนั้นน่ะ เรื่องนี้คือจบ สำหรับผมคือผมอ่าน มังงะเล่มศูนย์ก็นานแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยลืมด้วยแหละครับ โอเคก็ลองเสริมเข้ามาก็ได้ครับ ว่าอยากให้ผมอยากถามเรื่องอะไรจะถามเรื่องแบบ Q&A ส่วนตัวก็ได้ไม่มีปัญหา โอเค ลองถามเข้ามาก็ได้ครับ ก็ตอนนี้ พูดถึงฉากแอคชั่นบ้างดีกว่าฉากแอคชั่น ในเรื่องนี้ถือว่ามัน คือ ช่วงแรกๆอ่ะมันรู้สึกแบบ แปลกๆนิดนึงเพราะว่าแบบอาจจะเป็นเพราะ ตัวเอกยังไม่ค่อยคุ้น กับการใช้พลังเท่าไหร่แต่พอดูไปเรื่อยๆมันก็แบบค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆจนแบบพีคถึงที่สุด แล้วก็ถือว่าจบได้แบบ คือออกโรงอ่ะแล้วเรารู้สึกอิ่มออกจากโรงอ่ะ แต่ในแง่อย่างที่บอกครับในแง่แบบ งานภาพมันยังไม่ได้ยกระดับอะไรมากแต่แบบ มันยังเป็นแบบ The Movie ที่แบบสมควรดูในโรงอ่ะ อันนี้ในความคิดเห็นผมนะแต่สำหรับผมถือว่า มันเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ผมก็ ชอบพอสมควรแต่แบบมันจะไปอยู่ในระดับแบบ เฮ้ย masterpiece เลยหรือเปล่าอันนี้มันยังไม่ถึงนะขนาดนั้นนะแต่ว่า ในแง่ของความบันเทิงอ่ะ คือถ้าไปดูเอาบันเทิงอ่ะแบบไปดูค่าเวลาอะไรประมาณนั้นอ่ะก็ถือว่า ตอบโจทย์ครับตอบโจทย์เลยแบบฉากสู้กันก็แบบแบบมันถึงมันจะไม่ได้แบบยกระดับอะไรมากแต่แบบ มันรู้สึกว่าแบบ คุ้มค่าตั๋วอ่ะเพราะว่าที่นี่ผมจ่ายแล้วแบบไม่ได้มีส่วนลดเลยนะ ถ้าแปลงเป็นเงินไทยอ่ะ ตอนผมจ่ายอ่ะประมาณ225อันนี้ยังไม่นับค่าแบบ ลดเงินขึ้นเงินสกุลอะไรของมันอีกนะ แต่ถามว่า มันเป็นหนังที่ดูบันเทิงเรื่องหนึ่งเลยแต่แค่รู้สึกว่าแบบ ถ้าสมมติแบบมีงานภาพที่แบบว้าว อย่างน้อยฉากเดียวอ่ะอย่างน้อยฉากเดียวถือว่าแบบ มันยกระดับได้เลย แล้วเพลงประกอบอย่างที่ผมพูดไปมันก็ ดีเลยครับ อาจจะเป็นเพราะไอตัวซับอ่ะแปลออกมาได้แบบ แล้วแบบเนื้อเรื่องอ่ะก็ถือว่าเข้าใจได้ง่ายด้วยไม่ได้แบบ ย่อยยากอะไรสำหรับคนที่ไม่เคยดูเมะมาด้วย ไม่ใช่ สำหรับคนที่ไม่เคยดูเมะมาเนี่ย ก็ถือว่าจะดูรู้เรื่องแต่แบบมันบางจุดมันอาจจะแบบงงๆนิดนึงแต่แบบในแง่ของหนังเรื่องนึงอ่ะถือว่าตอบโจทย์ครับ โอเคลองเสริมเข้ามาก็ได้ครับ ว่าอยากให้พูดเรื่องอะไรอีกเพราะเดี๋ยวผมก็อาจจะต้อง ไปแล้ว อันนี้ก็จะ20นาทีแล้ว โอเคเดี๋ยวขอคิดแป๊บนึงนะ คิดแป๊บนึงว่ามันมีอะไรตกหล่นไหมก็ เราพูดถึง end credit ไม่สปอยนะไม่สปอยแบบควรอยู่รอดูไหมก็ สำหรับผมคือควรอยู่รอดูนะไม่ได้รู้สึกแบบ คือมันอาจจะรู้สึกแบบเฮ้ยสั้นๆนิดนึงแบบประมาณ20วิอ่ะแบบคือ ข้อเสียคือมันรู้สึกแบบรอนานไปนิดนึงแต่แบบถ้านั่งแบบ นั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆแล้วอีกอย่างคือเพลงเรื่องนี้มันเพราะไงมันก็เลยฟังไปเรื่อยๆจนจบได้แล้วแบบมันควรจะบอกนิดนึงว่าแบบเฮ้ยมันมี end credit ตอนจบนะอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่สำหรับผมเรื่องนี้โดยรวมแล้วนะโดยรวมมันเป็นหนัง The Movie มันเป็น The Movie เรื่องนึงที่ แยกออกมาจาก มันเป็นเรื่องรู้สึกจะเป็นเรื่องราวก่อนเมะในซีซั่น1เป็นเรื่องราวของ ใช่ผมดูคือผมดูเมะมหาเวทผนึกมารเนี่ยมันก็ สักพักใหญ่แล้วอ่ะคือดูไปตั้งแต่2020อ่ะแล้วแบบคือดูหลายๆเรื่องแล้วทับๆกันอ่ะมันก็เลยอาจจะลืมบ้างเพราะแบบ แต่พอมาเรื่องเนี้ยสำหรับผม มันก็รื้อฟื้นความทรงจำได้นิดหน่อย แล้ว มันมีจุดที่ปูไปซีซั่น2ของซีรีส์นี้ไหมอันนี้ต้องบอกว่า เก็บไว้ไม่พูดดีกว่ายังไม่พูดดีกว่าเพราะว่า แล้วสำหรับบ้านเราอันนี้คือยังไม่ ตอบยังไม่ถูกจริงๆว่าใครจะเป็นคนซื้อเข้ามา ฉายนะเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะแบบตัวหนังค่อนข้างรุนแรงด้วยมั้งเพราะว่าอย่างที่รู้ นี่พูดได้หรือเปล่าเนี่ยว่า ไม่แน่ใจว่าพูดได้หรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องแบบ ตัวของลิกา เพราะว่าแบบบางฉากค่อนข้าง รุนแรงแล้วแบบรุนแรงถึงแบบระดับแบบเบอร์ อาจจะต้องแบบเรท15เข้าไปดูครับ มันไม่เหมือนที่นี่ ที่นี่แบบเรท15แบบแบทแมนเนี่ยคือคุณโดนตรวจบัตรสมมุติ แบบอายุ14เข้าไปดูเนี่ยก็ อดดูนะครับต้องบอกเลยเพราะว่าเพื่อนผมก็เขาบอกว่าเอาน้องชายเขาไปดูเขาก็อดดูเลยนะ ก็วันนี้ก็ขอไว้แค่นี้ก็แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็ต้องไปทำอย่างอื่นแล้ว โอเคก็ลองเม้นเข้ามาก็ได้ครับว่าอยากให้ผมพูดอะไร ถึงมหาเวทผนึกมาร เดอะมูฟวี่ อีก โอเค ก็น่าจะเก็บครบแล้วนะสำหรับเรื่องนี้เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาฟังในวันนี้แล้วเดี๋ยวผมเผื่อผมจะไปคุยกับใคร เป็นแขกรับเชิญของใครคนอื่นอีกก็เดี๋ยวแจ้งไว้ก็แล้วกันนะ แล้ว ฝากติดตามช่องของหมาเกะหนังด้วยเพราะว่าผมค่อยๆปั้นขึ้นมาใหม่ ค่อยๆปั้นขึ้นมาโดยใช้แบบเทปในตรงเนี้ยไปวางต่อ โอเคก็วันนี้ขอไว้แค่นี้ก็แล้วนะครับ ก็ฝากติดตามช่องแล้วก็เพจต่อไปด้วยเด้อ